วันนี้นะคะจะนำเรื่องกรดไหลย้อนเลอเหม็นเปรี้ยว reflux นะคะภาษาสวีดิชนะคะมาใช้ มาพูดให้ฟังนะคะว่ามันคืออะไรเพราะจะเน้นเรื่องภาษาที่ใช้กับคำที่หมออาจจะพูด ให้เราฟังแล้วเราไม่เข้าใจ และทีนี้จะไม่เน้นถึงเรื่องรักษาอย่างไรสาเหตุมาจากอะไรนะคะก็นั่นก็คือเราจะต้องเมื่อมีอาการแบบนี้จะต้องติดต่อแพทย์ติดต่อไปที่ vårdcentralen แล้วก็ปรึกษาแพทย์ว่าจะมีการแก้ไขอย่างไรนะคะ อาการก็คือ halsbränna magsaftsreflux นะคะอาการเลอนี่มีสาเหตุมาหลายอย่างนะคะแต่ที่แน่ๆนะคะเกิดจากน้ำย่อยในกระเพาะอาหารของเรานะคะไหลย้อนกลับไปทางหลอดอาหารนะคะคือ matstrupen นะคะภาษาสวีดิชนะคะก็คือมาจาก น้ำย่อยจากกระเพาะอาหารนั่นเองนะคะบางทีก็ไหลย้อนขึ้นไปจนถึง กล่องเสียงแล้วก็จมูกปากนะคะก็จะมีอีกชื่อหนึ่งก็มาดูกันนะคะ กรดไหลย้อนนะคะที่ทำให้เกิดอาการ halsbränna จาก magsaft reflux นะคะ เป็นชั่วครั้งชั่วคราวไม่มีปัญหาอะไรนะคะถ้าไปปรึกษาแพทย์แพทย์ก็จะให้ใช้ยาหรือให้คำแนะนำได้นะคะ ที่ง่ายๆนะคะ ที่ทำเอง ในบ้านนะคะ เวลาเรามีอาการเลอเหม็นเปรี้ยวออกมานะคะภาษาที่ ใช้นะคะภาษาสวีดิชนะคะก็คือ sura uppstötningar นะคะ อาการที่นอกเหนือจากเลอเหม็นเปรี้ยวนะคะบางครั้งมีความรู้สึกเหมือนแน่นที่ลำคอ Grums i halsen Hosta ไอนะคะและคลื่นไส้ illamående Matstrupen หรือหลอดอาหารนะคะไม่ได้สร้างเพื่อที่จะมารับน้ำย่อยจากกระเพาะอาหารเมื่ออาการแบบนี้ เกิดขึ้นก็จึงมีอาการ brännande känsla คือปวดแสบปวดร้อนในลำคอนั่นเองนะคะ การไหลย้อนขึ้นมาของกรดนี้นะคะ ขึ้นมาจนถึงกล่องเสียงจนถึงจมูกปากนะคะก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ laryngopharyngeal reflux นะคะหรือ LPR นั่นเองนะคะภาษาสวีดิชก็จะใช้คำเดียวกับภาษาอังกฤษนะคะ สาเหตุใหญ่ของการเกิด reflux นะคะหรือกรดไหลย้อนจากกระเพาะอาหารนะคะ ซึ่งเรียกว่า gastroesophageal reflux นะคะหรือเรียกสั้นๆว่า GERD มีอาการแบบนี้มานานอาจจะเกิดจาก หูรูดนะคะ magmunnen นะคะหูรูดคือ magmunnen ระหว่างหลอดอาหารกับกระเพาะอาหารนะทำงานผิดปกติทำให้เกิดกรดไหลย้อน เมื่อน้ำย่อยเข้าไปในบริเวณลำคอจะเกิดภาวะระคายเคืองเจ็บปวดที่หน้าอกภาษาอังกฤษเรียกว่า heartburn นะคะหรือ halsbränna นั่นเองนะคะ เมื่อที่ศึกษามานะคะจะต้อง เป็นมาอย่างน้อย2 ปี 1 ครั้งต่อ 1 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องรีบปรึกษาแพทย์ว่าจะ ให้ ได้รับการช่วยเหลืออย่างไรนะคะรีบปรึกษา vårdcentralen แล้วก็ปรึกษาแพทย์ทันทีนะคะเมื่อเกิดอาการพวกนี้นะคะและเป็นมานานนะคะ สาเหตุเหรอคะ ผู้ที่พบบ่อยนะคะก็คือคนอ้วนคนตั้งครรภ์คนสูบบุหรี่นะคะ ต้องหาสาเหตุด้วยการปรึกษาแพทย์นะคะ ถ้าด้านที่ศึกษามาสำหรับคนอ้วนก็คือทำให้กระเพาะดันตัวสูงขึ้นเหนือกระบังลมนะคะก็สามารถทำให้น้ำย่อยบีบตัวขึ้นไปในหลอดอาหารได้หมอจะไม่ตำหนิเรื่องอาหารและให้ นอกจากจะให้คำแนะนำให้งดอาหารประเภทที่ร้อนแรงร้อนจัดเปรี้ยวสุดๆแล้วก็เผ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาหารหวานอาหารประเภทแอลกอฮอล์นะคะก็หมอก็จะแนะนำนะคะอย่างไรก็ตามขอให้ปรึกษาแพทย์นะคะ
นี่นะคะทีนี้เขียนวาดภาพจำลองขึ้นมาให้ดูนะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะทีนี้นะคะนี่ก็คือ matstrupe นะคะคือหลอดอาหารนะคะเวลาเรามี กรดไหลย้อนมันก็จะไหลย้อนขึ้นไปจากกระเพาะอาหารของเรานะคะส่วนต่างๆเนี่ยจะขึ้นไปนี่นะคะขึ้นไปนี่เลยนะคะนี่คือส่วนประกอบของกระเพาะอาหารเราเนาะ ส่วนที่หนึ่งก็คือ magmunnen นะคะภาษาสวีดิชนะคะก็คือภาษาอังกฤษก็คือ fundus ventriculi นะคะ ภาษาไทยก็ปากกระเพาะอาหารหรือหูรูดระหว่างกระเพาะอาหารนะตรงนี้นะคะ ทีนี้นะคะตรงนี้นะคะนี่ก็คือตรงนี้นะกระบังลมนะคะกระบังลมภาษาอังกฤษก็คือ diaphragm นะคะแล้วก็ภาษาสวีดิชก็คือ diafragma นะคะกระบังลมนะคะทีนี้อย่างที่เล่าให้ฟังว่าคนที่อ้วนนะคะก็จะดันนะคะกระบังลม เขาเรียกอะไร magmunnen นะคะหรือหูรูดก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบน กระบังลมนะคะก็ทำให้เกิดอาการ กรดไหลย้อนง่ายขึ้นนะคะสำหรับคนที่ น้ำหนักเยอะมากนะคะ นี่ก็คือกระเพาะอาหารนะคะภาษาอังกฤษจะเรียกว่า magsäck นะคะ ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า ventricle นะคะ กระเพาะอาหารก็จะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะก็ส่วนแรกก็คือนี่เลยนะคะ magmunnen นะคะแล้วก็ส่วนที่2ก็คือ ส่วนใหญ่ของมันเลยนะคะก็คือ corpus นะคะส่วนที่3ก็คือมันเป็นน้ำย่อยออกมาแล้วนะคะมันนำเอาไปใช้ได้แล้วนะคะไปยังลำไส้เล็กแล้วนะคะนั่นก็คือ pylorus นะคะ